สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ ผู้นำพอเพียง และวันนี้ครูนัทกับครูฟางจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ความพอประมาณ และความมีเหตุมีผลค่ะ เราไปฟังนิทานเรื่องลิงแข่งเรือกันก่อนนะคะ
นิทานเรื่องลิงแข่งเรือ ป่าเหนือป่าใต้ น้ำใสไหลผ่าน มาเนิ่นนมนาน เป็นธารกว้างไกล สายน้ำไหลเอื่อย เรื่อยๆรินไหล ฝูงลิงเริงใจ เล่นน้ำสำราญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวไหนเดินผ่าน ถูกลิงละลาน ท้าทายแข่งเรือ ประคองความไว ป่าใต้ป่าเหนือ ไล่ล่าน่าเบื่อ พี่เสือมาลอง โน่นแน่ช้างป่า ข้าอยากลองของ แข่งเรือกับน้อง ลิงร้องออกไป เจ้าลาหน้าโง่ โถจะไปไหน แข่งเรือเร็วไว สู้ไหมเจ้าลา ลิงเที่ยวท้าทาย วุ่นวายทั้งป่า เหล่าสัตว์ละอา เบือนหน้าเจ้าลิง สิงโตรู้ข่าวเรื่องราวทุกสิ่ง พิสูจน์ความจริง รับคำท้าทาย ไม่เคยคิดหวั่น ใจมั่นมุ่งหมาย ให้ลิงอับอาย พ่ายแพ้แข่งเรือ รวบรวมพลัง ทางฝ่ายป่าเหนือ ให้ลิงได้เชื่อ เมื่อถึงเวลา เจ้าช้างอยู่ท้าย เจ้าควายอยู่หน้า ตรงกลางหมูป่า สามัคคีกัน หมั่นฝึกหมั่นซ้อม เตรียมพร้อมอย่าหวั่น ศักดิ์ศรีสำคัญ มุ่งมั่นชิงชัย รักสามัคคี เจ้าหมีจำไว้ รู้กฎวินัย น้ำใจแบ่งปัน ฝูงลิงรู้ข่าว เป็นเรื่องราวชวนขัน ป่าเหนือคบครัน เยาะหยันย้ำใจ หัวหน้ากำชับ กับนึกหมั่นไส้ ทะเลาะกันไป ไม่สามัคคี ไม่ฝึกไม่ซ้อม พร้อมหลีกหลบหนี บางครั้งต่อยตี ถือดีต่อกัน จนถึงเวลาที่มาแข่งขัน ป่าเหนือคบครัน ไม่หวั่นฝูงลิง ฝ่ายลิงนั้นเล่า น่าเศร้าล้มเหลว สิ้นเสียงเย้ยวเย้ยว เรือขว้างขวางลำ ต่างตัวต่างพาย น่าอายชวนขำ เรือเอียงคะมำ คว่ำลงทันที ขาดความพร้อมเพรียง ถกเถียงอึงหมี ผลแข่งคราวนี้มีแต่อับอาย ไม่สามัคคีมีแต่แพ้พ่าย ผลลัพธ์กลับกลาย ขายหน้ามากเอย
จากนิทานเรื่องลิงแข่งเรือสอนให้รู้ว่า ความสามัคคีทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะพวกสัตว์ป่าทางเหนือช่วยกันฝึกซ้อมพายเรือ จึงทำให้ชนะลิงได้นั่นเองค่ะ
ความพอประมาณ คือความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เช่น กินแต่พอดี ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ส่วนความมีเหตุมีผล คือการใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจ โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง และคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นค่ะ เกมการศึกษา ให้เด็กๆ จับคู่ภาพที่เหมือนกับตัวอย่าง
ข้อที่ 1 เฉลย ข้อที่ 2 เฉลย ข้อที่ 3 เฉลย ข้อที่ 4 เฉลย ข้อที่ 5 เฉลย
สำหรับวันนี้ครูนัทกับครูฟางขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ